ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูสี่บอร์นมัธสี่ สี่สี่สองทำเสียว ลัมเมนโคตรเซฟ ห้าประเด็นผีหวิดคาบ้านชวดล้างอายเชอรี่ รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดสร้างความประหลาดใจครั้งใหญ่ด้วยการปรับให้ทีมลงเล่นในสไตล์ สี่สี่สอง แทน สามสี่สาม ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธทั้งๆที่ทีมกำลังมีผลงานที่ดีต่อเนื่อง และเกือบเป็นเรื่องแม้ทีมเจ้าบ้านจะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในครึ่งแรก ด้วยการนำหน้าเดอะเชอรี่ สองต่อหนึ่ง แต่ครึ่งหลังกลายเป็นหนังคนละม้วนเมื่อทีมเยือนแซงนำ สามต่อสอง ก่อนที่เกมจะจบลงแบบสุดเดือดด้วยสกอร์ สี่ต่อสี่ โดยเซนเนอร์ลัมเมนต้องออกแรงเซฟอย่างเหลือเชื่อสองหนซ้อนในช่วงทดเวลา ช่วยให้ผีแดงรอดพ้นจากความขายหน้าคาบ้านในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม หนึ่ง ผีขาดมาซาอุยเชสโก้คืนโผสำรอง แมนยูไนเต็ดจัดทัพลงสนามโดยปราศจากนูแซมาซาอุยกองหลังทีมชาติโมร็อกโก ที่ไม่ได้รับการปล่อยตัวให้ลงเล่นนัดนี้จากชาติเจ้าภาพแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกระนั้นก็ดีไบรอัน เอ็มเบอโมกับอามัดเดียโลได้รับไฟเขียวให้ได้ลงบู๊ได้ก่อนบินไปรับใช้แคเมรูนกับไอวอรี่โคสต์และทำให้รูเบน อโมริมปรับโผจุดเดียวจากเกมบุกไปยำใหญ่วูฟ สี่ต่อหนึ่ง โดยที่เลนี่ โยโร่ได้ออกสตาร์แทนมาซาอุยในแดนหลัง พร้อมกันนี้เจ้าบ้านต้อนรับการกลับมาของเบนจามินเชสโก้กองหน้าร่างยักษ์ซึ่งเจ็บเข่าไปตั้งแต่เกมบุกไปเสมอกับสเปอร์ สองต่อสอง เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนโดยหัวหอกทีมชาติสโลวีเนียมีชื่อนั่งข้างสนามร่วมกับไทเลลมาเลเซียกองหลังกระดูกเปราะ สอง เชอรี่ไม่โกงปรับหนึ่งโผ อันโดนี่ อิลาโอล่ากุนซือทีมบอร์นมัธโรเตชั่นทีมหนึ่งตำแหน่งเช่นกันหลังจากนัดก่อนเดอะเชอรี่เฝ้าบ้านเสมอกับเชลซีแบบไร้สกอร์เมื่อวันที่ หก ธันวาคม เกมนี้ทีมเยือนเลือกใช้งานไทเลอร์ อดัมกองกลางที่พ้นโทษแบนกลับมาลงสนามแทนที่อเล็กซ์สกอตขณะที่มาร์กอสเซเนซี่กองหลังเช็คฟิตผ่านลงเล่นได้ตามปกติ อย่างไรก็ดีทีมของกุนซือสเปนิชไม่มีนักเตะที่ต้องผละไปเล่นในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนื่องจากอามีนอัตลี่มิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกไม่ถูกเรียกตัวไปติดธงขณะที่ทีมชาติกาหน้าของอองตวนเซเมโยศูนย์หน้าคนสำคัญตกรอบคัดเลือก สาม อโมริมจัดให้ สี่สี่สอง ก่อนเกมการฟาดแข้งอโมริมเปรยกับสื่อเป็นในว่าเขาพร้อมปรับสไตล์การเล่นจากหมาก สามสี่สาม จนทำให้สื่อคาดหมายว่ากุนซือโปรตุเกสจะหันมาให้ทีมเล่นในระบบแบ็กโฟร์แทน และจากการยืนตำแหน่งของนักเตะปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนมาเล่นในสไตล์ สี่สี่สอง โดยมีโยโรปักหลักเป็นแบ็กขวา ขณะที่ไอเดนเฮเวนยืนเซนเตอร์แบ็กร่วมกับลุค ชอว์ ส่วนดิโก้ดาโลรับภาระแบ็กซ้ายสำหรับแดนกลางอามัดทำหน้าที่เป็นปีกขวาโดยที่เมาส์สวมบทปีกซ้าย ส่วนคู่กลางหนีไม่พ้นบรูโน่แฟร์นันด์ประสานงานกับกาเซมิโร่ สุดท้ายในแดนหน้ามาชุดคุนย่าจับคู่กับไบรอัน เอ็มเบโมเป็นสองหัวหอก สี่ ไร้คลีนชีตตามเคย จนแล้วจนรอดแมนยูไนเต็ดพลาดการคว้าคลีนชีตอีกเกมจนได้แม้จะนำหน้าก่อนจากลูกโขกระยะเผาขนของอามัดเดียโลตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม แต่บอร์นมัธใช้โอกาสไม่เปลืองทวงคืนเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง จากประตูของเซเมนโยในนาทีที่ สี่สิบ อย่างไรก็ดีช่วงทดเวลากาเซมิโร่โขกลูกเตะมุมตุงตาข่ายที่เสาไกลให้เจ้าบ้านนำหน้าอีกหนและเป็นสกอร์สุดท้าย สองต่อหนึ่ง ของเรดเดวิลใน สี่สิบห้า นาทีแรก ซึ่งต้องบอกว่าทีมของอาโมริมเปิดตัวกับระบบ สี่ สี่ สอง ได้อย่างน่าประทับใจไม่เบา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจบครึ่งแรกสถิติเผยว่าแมนยูไนเต็ดหาโอกาสยิงได้มากถึง สิบเจ็ด ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติดีที่สุดในเกมครึ่งแรกซีซั่นนี้ของพวกเขา ขณะเดียวกันผีแดงได้ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกจากลูกเตะมุมซีซั่นนี้มากที่สุด เจ็ด เม็ด เป็นรองแค่อาร์เซนอลทีมเดียว เก้า เม็ด ห้า แผงหลังอย่างรั่วลัมเมนเซฟผี เริ่มครึ่งหลังกลายเป็นหนังคนละม้วนซะอย่างนั้น เพราะไม่เพียงเอวานิลสันจะตีเสมอให้เดอะเชอรี่ได้ตั้งแต่นาทีแรก ถัดมาในนาทีที่ ห้าสิบสอง มาคัส ทาเวอร์เนีย โชว์การตะบันฟรีคิกหน้าเขตโทษตุงตาข่ายให้ทีมเยือนแซงนำสามต่อสอง อย่างไม่น่าเชื่อ ถึงตอนนี้เท่ากับว่าบอร์นมัธกลายเป็นทีมแรกที่บุกมายิงประตูที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกได้ สาม ประตูเป็นปีที่ สาม ติดต่อกันแล้ว โดย สอง ปีที่ผ่านมาพวกเขาบุกมาชนะที่โรงละครแห่งความฝันได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ทั้งสองนัด และหลังจากนั้นเกมก็พลิกผันไปมาก่อนหลายตลบ ก่อนจะจบลงด้วยผลเสมอ สี่ต่อสี่ โดยที่ต้องบอกว่าผีแดงรอดตายคารัง เนื่องจากเซเนอร์ลาเมนช่วยเซฟลูกอันตรายจากทีมเยือนได้สองหนซ้อนในช่วงทดเวลาหาไม่แล้วเดอะเชอรี่จะบุกมาชนะเกมลีกที่โรงละครแห่งความฝันได้เป็นปีที่สามติดต่อกัน ซึ่งไม่เคยมีทีมไหนทำได้มาก่อน แมนยูสี่บอร์นมัธสี่หลังอย่างรั่วลัมเมนเซฟแต้ม ตัดเกรดแข้งผีเกมเจ้าเดือดเดอะเชอรี่ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชร์แต้มกับบอร์นมัธแบบสุดมันหลังเสมอกัน สี่ต่อสี่ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมรูเบน อโมริมแต่ละคนในแมตช์นี้ ซึ่งมีทั้งเล่นดีและเล่นแย่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เซนเนอร์ลัมเมน เจ็ด คะแนน ถึงแม้เสีย สี่ ประตูแต่ถ้าไม่ได้เขาทีมอาจแพ้คาบ้าน หลังโชว์เซฟสำคัญ สอง หนช่วงทดเจ็บ เลนี่ โยโร่ ห้า คะแนน ยังไม่นิ่งแถมจังหวะการเล่นดูช้ากว่าคู่แข่งในหลายๆครั้ง เอเดนเฮฟเว่น ห้า คะแนน เปิดช่องว่างให้คู่แข่งโจมตีง่ายไปยังต้องพัฒนาอีกเยอะ ลุค ชอว์ สี่จุดห้า คะแนนไม่ใช่เกมที่ดีสำหรับเจ้าตัวโดนคู่แข่งเจาะฝั่งตัวเองเกือบตลอด แถมเป็นคนทำพลาดเองเต็มๆจังหวะเสียประตูแรก อามัดเดียโล เจ็ดจุดห้า คะแนน โขกจ่อๆให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ตั้งแต่ต้นเกม โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดี โดดเด่นที่ความขยันมุ่งมั่นและความจี๊ดจ๊าด กาซิมิโร่ หกจุดห้า คะแนน โขกทำประตู สองต่อหนึ่ง แต่เกมรับต่ำกว่ามาตรฐานช่วยเบรกเกมแดนกลางบอร์นมัธไม่ค่อยอยู่ บรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีม แปด คะแนนมีผลงานส่วนตัวที่ดีเหมือนเดิม เปิดลูกเตะมุมให้กาซิมิโร่โขกประตู สองต่อหนึ่ง ก่อนยิงฟรีคิกสุดงามช่วยทีมตีเสมอ สามต่อสาม ตลอดทั้งเกมสร้างโอกาส ห้า ครั้งซึ่งมากสุดในเกม ดีโอโก ดาโล หกจุดห้า คะแนน ครอสบอลได้เยี่ยมจังหวะได้ประตู หนึ่งต่อศูนย์ ถือเป็นเกมที่เจ้าตัวเปิดบอลเข้าตา ไบรอัน เอเบโม หก คะแนน มีโอกาสแต่จบไม่ได้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์ม drop อย่างไรก็ตามอย่างน้อยมีส่วนขึ้นเกมจังหวะได้ประตูที่สี่ เมสันเมาท์ หกจุดห้า คะแนน เกือบยิงได้ตั้งแต่ต้นเกมเล่นบอลฉลาดประสานงานกับเพื่อนดี แต่มีส่วนทำให้ชอเล่นยาก ซึ่งนำไปสู่การเสียประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง มาเตอุส คุนญ่า แปด คะแนน ถือเป็นเกมที่น่าประทับใจเล่นเกมรุกได้ดุดัน จบสกอร์ประตู สี่ต่อสาม ได้เฉียบขาด แถมขยันช่วยเล่นเกมรับ เอาตัวรอดสถานการณ์ยากๆเก่ง ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น คอปปี้ไมนูแทนกาเซมิโร่ นาทีที่ หกสิบเอ็ด หกจุดห้า คะแนน ถึงแม้มีส่วนในจังหวะที่ทีมเสียประตูที่ สี่ แต่การเล่นโดยรวมถือว่าไม่เลว ช่วยให้เกมแดนกลางของทีมดูมีพลังมากขึ้น เบนจามินเชสโกแทนเมาส์นาทีที่ หกสิบเก้า ห้า คะแนน จังหวะการเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทาง ลิซานโดมาร์ติเนซแทนโยโรนาทีที่ หกสิบเก้า ห้า คะแนน ต้องปรับจังหวะการเล่นอีกพอสมควร เข้าถึงคู่แข่งช้าไปในจังหวะที่ทีมเสียประตูที่สี่ โจชัวเซิร์กซีแทนเอมเบอร์โมนาทีที่ เก้าสิบ ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แพทริค ดอร์กูแทนชอนาทีที่ เก้าสิบ ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจด้วยความผิดหวัง หลังได้เพียงเสมอบอร์นมัธ สี่ต่อสี่ ชี้พลาดชัยชนะ เพราะความไม่เฉียบคมทั้งที่มีโอกาสมากมาย แมนยูไนเต็ดมีโอกาสลุ้นยิงถึง ยี่สิบห้า ครั้งก่อนทำได้ สี่ ประตู แต่กระนั้นเกมรับก็เสียให้บอร์นมัธ สี่ ประตูเช่นกัน ทำให้ต้องแบ่งแต้มกันไปในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มันน่าผิดหวังจริงๆ เราผิดหวังมาก มันเป็นเกมที่บ้าคลั่ง อาจดูเหมือนว่าเราทำสองแต้มหลุดมือไปในครึ่งหลัง แต่ผมคิดว่าเราทำแต้มหายไปตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว อโมริมกล่าว เราครองเกมและสร้างโอกาสได้มากมายมหาศาล เราควรจะจบครึ่งแรกด้วยผลการแข่งขันที่แตกต่างออกไป ท้ายที่สุดแล้วเราสมควรได้รับมากกว่านี้ มันเป็นเกมที่สนุกสำหรับทุกคนที่ชมอยู่ที่บ้าน และแน่นอนว่าคนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้องการชัยชนะแต่พวกเขาต้องการได้รับแรงบันดาลใจจากการเห็นทีมเล่นฟุตบอลที่ดี ซึ่งเราทำได้ดีในบางช่วง กุนซือชาวโปรตุเกสเน้นย้ำว่าแม้จะเป็นฟอร์มการเล่นที่ดี แต่ทีมยังขาดความเด็ดขาดในการปิดเกม มันเป็นผลงานที่ดีแต่เราต้องเฉียบขาดกว่านี้ เพราะเราสร้างโอกาสได้เยอะมาก กุนซือชาวโปรตุเกสกล่าวต่อ ลัมเมนทำได้ดีจริงๆ มีโอกาสสำหรับทั้งสองฝ่าย แต่เราสร้างได้มากกว่า เราจำเป็นต้องหาวิธีปิดเกมให้ได้ เพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เรียกร้องอย่างชัดเจนให้สโมสรเซ็นสัญญาคว้าตัวอองตวนเซเมนโยกองหน้าของบอร์นมัธมาร่วมทีม หลังเห็นฟอร์มอันร้อนแรงของเขาในเกมเสมอสุดมัน สี่ต่อสี่ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา เซเมนโยเป็นผู้ยิงประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในนาทีที่ สี่สิบ ในเกมสุดบ้าคลั่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเขาใช้จังหวะที่ลุค ชอว์กองหลังของแมนยูไนเต็ดป้องกันได้ไม่ดีพอฉวยโอกาสหลุดเข้าไปยิงเสียบเสาเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ซึ่งเป็นประตูตีเสมอหลังจากที่เจ้าถิ่นครองเกมในช่วงต้น ดาวยิงชาวกาน่าทำไปแล้ว เจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และกำลังสร้างกระแสข่าวการย้ายทีมอย่างหนัก ก่อนที่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมจะเปิดทำการ ขณะที่หลายทีมใหญ่ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างรับทราบดีว่าเจ้าตัวมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ในสัญญากับบอร์นมัธอย่างไรก็ตามริโอเฟอร์ดินานด์ต้องการให้เซเมนโยมาวาดลวดลายในโอลด์แทฟฟอร์ดแทนที่จะเป็นแอนฟิลด์หรือเอติฮัดสเตเดียม เขาทำผลงานได้ดีมากที่บอร์นมัธแต่ด้วยความเคารพต่อบอร์นมัธและสิ่งที่พวกเขากำลังทำมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาจะต้องก้าวไปอีกขั้นอย่างแน่นอนริโอกล่าวไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวหรือฤดูร้อนนั่นเป็นอีกคำถามหนึ่งแต่มันจะไม่สร้างความแตกต่างสำหรับเราผมตั้งตารอที่จะเห็นเขาแสดงศักยภาพให้โลกได้เห็นมากขึ้นขณะที่ระหว่างเกมตอนแมนยูไนเต็ดโพสต์ว่าประตูอองตวนเซเมนโยตีเสมอให้ทีมเยือนริโอตอบกลับอย่างติดตลกว่าอย่าปล่อยให้เขาออกจากสนามหลังจบเกมนะพร้อมกับอีโมจิร้องไห้แบบขำขันหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ